สวัสดีครับพวกเราครับผมทีม
สวัสดีค่ะ
marketing จากบริษัทนิภาเทคโนโลย
นิพาเทคโนโลยี
ี เอาละครับ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูบรรยากาศการทำงานที่บริษัทนิภาเทคโนโลยีค่ะ ขอกระซิบบอกเลยว่าน่าทำงานสุดๆค่ะ
และสำหรับการเดินทางมาที่นี่ล่ะครับ มายังไงได้บ้าง
การเดินทางนะคะก็มาได้หลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น BTS นะคะ สามารถมาลงที่สถานีสะพานตากสิน หรือเพื่อนๆนะคะ สามารถขึ้นเรือมาได้จากท่าเรือศรีพระยาที่อยู่ด้านข้างนี้เองค่ะ
หรือว่าเพื่อนๆนะครับสามารถเดินทางด้วยการขับรถยนต์ส่วนตัวนะครับ และมาจอดรถได้ที่ตึกแคทของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ข้างล่างของตึกแคทกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 4 หน้าบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ โดยบริษัทของเรานะคะก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Digital Marketing Agency ค่ะ และส่วนที่ 2 นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Cloud Service Provider ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของฝั่งแรกนะครับ ก็เป็นฝั่งของ Digital Marketing Agency ครับผม
ค่ะ
สำหรับห้องนี้นะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นห้องของฮ1 ฮ2นะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นห้องหน้าผานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยห้องนี้นะคะจะมีรูปแบบเป็น co-working space ค่ะ ซึ่งก็จะเปิดโล่งให้ทุกคนสามารถเข้ามาทำงานในห้องนี้ได้ค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะก็จะเป็น private zone ค่ะสำหรับคนที่ต้องการสมาธิในการทำงาน หรือต้องการพื้นที่ในการคุยโทรศัพท์กับลูกค้าค่ะ
และนอกจากนี้นะครับผมเราก็ยังมีหน้าผาจำลองให้พนักงานสามารถปีนเล่นได้
และยังมีโต๊ะปิงปองให้พนักงานนะคะ ได้เล่นกันในช่วงพักเที่ยงและหลังเลิกงานเพื่อผ่อนคลายค่ะ
และสำหรับห้องต่อมานะครับผมก็จะเรียกว่าเป็นห้องประชุมม่วงครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเหตุผลก็เพราะว่ากำแพงสีม่วงนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะออฟฟิศของเรายังมีสิ่งที่ทำให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น
ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็คือตัว Google Assistant ตัวนี้นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมีตามจุดต่างๆของออฟฟิศเราเลย ซึ่งสามารถสั่งการได้ทั้งภาษาไทย
ครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็สามารถสั่งการผ่านมือถือได้ด้วย
อันนี้เรามาลองเล่นเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า เฮ้ Google ปิดไฟทั้งหมด ไปสิครับรออะไร ต่อมานะครับผมก็คือห้องทำงานนะครับของพี่ๆทีม Creative Bidding SEO แล้วก็ Planner ครับผม
ค่ะ เรียกได้ว่างานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และก็เทคนิคต่างๆนะคะ ก็จะมาจากพี่ๆห้องนี้นั่นเองค่ะ
และตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในห้องทำงานของฝั่ง Cloud Service Provider ครับ
ใช่แล้วค่ะ เริ่มต้นที่โซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนของทีม Marketing ค่ะ ซึ่งก็เป็นทีมของพวกเรานั่นเองทุกคน เย้
ทีมของเรานะครับก็จะเป็นทีมที่ทำ Marketing นะครับให้กับฝั่ง Cloud ครับผมและในทุกๆเช้านะครับทุกๆทีมเนี่ยก็จะมีการทำ Daily Scrum กันครับ
และสำหรับการ Daily Scrum นะคะ ก็จะเป็นการพูดคุยกันในทีมค่ะ ถึงการทำงานที่ผ่านมาว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม เพื่อที่จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นการพูดคุยกันว่าเมื่อวานเราทำอะไรไป และวันนี้มีแผนที่จะทำอะไร เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมนะคะ ได้ทราบถึงความคืบหน้าของงานค่ะ
Okay.
และห้องต่อมานะครับผมก็เป็นห้องของทีมเซลล์นะครับก็พี่ๆนะครับก็อยู่ในห้องเก็บเสียงนะครับเพื่อความสะดวกในการพูดคุยกับลูกค้าครับผม ตามผมมาดูทีมต่อไปกันเลยครับ และทีมตรงนี้นะครับผมก็เป็นทีมของทีมกราฟิกนะครับก็ทีมกราฟิกเนี่ยพี่ๆเขาจะทำการรังสรรค์ผลงานต่างๆนะครับเพื่อลงคอนเทนต์แล้วก็ลงในเว็บไซต์ของเรานะครับ และในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโซนของทีม BD ครับผมก็พี่ๆเขานะครับก็จะดูแลธุรกิจต่างๆของฝั่ง cloud ครับ ตามผมมาดูห้องต่อไปเลยครับและในห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องของทีม cloud ครับผมเพราะฉะนั้นพวกนวัตกรรมต่างๆนะครับผลงานต่างๆรวมถึง Product ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ cloud เนี่ยก็จะมาจากห้องนี้ครับ มาดูจุดต่อไปกันเลยครับ ตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับก็คือเครื่องดนตรีนั่นเอง ก็จะพี่ๆนะครับพนักงานต่างๆรวมถึงเพื่อนๆนะครับสามารถมาเล่นได้ตอนพักหรือว่าตอนหลังเลิกงานนะครับผมเพื่อผ่อนคลายคลายเครียดกันได้ครับ
Okay.
แต่เอ๊ะ เหมือนเราจะพบคนอู้หนึ่งคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขาเนี่ยทำอะไรกันอยู่ไปกันครับ อู้อยู่เหรอครับเพื่อน
ไม่ได้อู้แค่หิวแหม ค่ะทุกคนและในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น snack zone นั่นเองค่ะสำหรับขนมต่างๆนะคะ ก็จะมาจากการที่ทุกทีมนะคะแจ้ง HR ไปว่าทุกทีมอยากกินอะไรค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังมีบอร์ดเกมค่ะ ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันในเวลาว่างค่ะ แกะได้ไหม
ได้
ทุกคนไปกินข้าวกันช่วงไปกินข้าวกัน
โอเคเดี๋ยวตามไป
เก็บของนะทุกคน
เอาละครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับถึงเวลาพักเที่ยงแล้วเราจะลงไปหาอะไรทานกันนะครับไป เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านอาหารแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะครับเอาเพื่อนทักทายกล้องหน่อยแล้ว ไปทานก่อนนะครับหิวมาก ไป และนี่ก็คือบรรยากาศของบริษัท Nipa Technology ครับ
ใช่แล้วค่ะจะเห็นว่าบรรยากาศที่นี่นะคะเหมาะกับการทำงานมากนะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันเพื่อให้ผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดกับการทำงานมากจนเกินไปค่ะ
ใช่แล้วครับผมและหากตอนนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะมาร่วมงานกับบริษัทเรา ตอนนี้นะครับทางบริษัทนิภาของเราเนี่ยก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่หลายตำแหน่งเลย
ค่ะ โดยทุกคนนะคะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ หรือสแกน QR Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันค่ะ
แล้วพบกันนะครับ